สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟครับผม Pro Eddie มนตรี บุญเจริญ iSwing Golf School dot com ครับวันนี้ท่านนักกอล์ฟอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานนะครับ ท่านนักกอล์ฟเอาท่อหรือเอาเอาท่ออะไรก็ได้นะฮะ มาวางไว้ สักสอง สอง สองเส้นนะฮะ เส้นที่หนึ่งเนี่ยวางไว้เหมือนกับว่ามันอยู่เป็นเส้นที่วางตำแหน่งลูกกอล์ฟไว้ อีกเส้นหนึ่งเนี่ยอยู่เป็นเส้นที่ปลายเท้าเราแล้วก็ตัวท่านนักกอล์ฟเองก็มีท่ออีกอันนึงนะครับเปรียบเสมือนท่อตัวนี้เป็นเป็นอ่าเป็นไม้กอล์ฟแล้วกันนะครับเป็นไม้กอล์ฟ ท่านนักกอล์ฟลองยืนอย่างเงี้ย แล้วลองดูนะครับลองจัดท่าทางของตัวเองเนี่ยนะครับลองชี้เอาปลายด้ามตรงเนี้ยซึ่งอันนี้อันนี้ยาวประมาณสักเม็ดเม็ดเนี่ยประมาณเนี้ยฮะความยาวประมาณ pitching wedge ครับ เสร็จแล้วท่านนักกอล์ฟลองลองชี้ดูนะครับ พอชี้เสร็จเนี่ยท่านนักกอล์ฟจะสังเกตว่าปลายของของด้านไอ้ท่อตัวที่ท่านนักกอล์ฟจับไว้เนี่ย มันชี้ไปที่เส้นสีเหลือง มือของท่านนักกอล์ฟเนี่ยจะดิ่งลงไปหาเส้นสีขาว ท่านนักกอล์ฟลองลองใช้เส้นสองเส้นเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับเวลาที่ลาก backswing ออกมาเนี่ยเวลาที่เราฝึกลาก backswing เนี่ยในช่วงต้นของการลาก backswing ท่านนักกอล์ฟจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดว่าท่านนักกอล์ฟใช้ ปลายด้านนี้ พยายามชี้ท่อสีเหลืองเนี่ย ไปให้ตลอดทาง ชี้ไปให้ตลอดทางเลยนะสมมุติว่าท่อมันยาวนะฮะชี้ไปเรื่อยๆนะท่านนักกอล์ฟ ชี้เหมือนเหมือนเปรียบเสมือนมันมีลำแสงอยู่นะฮะพุ่งออกมาแล้วก็ชี้ไปตามเส้นสีเหลืองชี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ท่านนักกอล์ฟสังเกตไหมฮะว่าปลายเนี่ยเปรียบเสมือนหัวไม้เนี่ย มันจะขึ้นผ่านมือท่านนักกอล์ฟพอดีเลย ดูนะฮะ ผมพยายามชี้ไปเรื่อยๆนะครับขณะที่ขึ้น ในท้ายที่สุดเนี่ยพอเรามันขึ้นมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันชี้มันมันมาเสมอกับมือเราเลยนั่นนะฮะคือการขึ้น plane ที่ค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานสากลนะฮะวิธีการฝึก นะฮะผมจะให้นักเรียนของผมเนี่ยนะฮะให้ความรู้สึกว่ามันมีแสงไฟด้านนี้กับด้านนี้นะครับ แสงไฟด้านนี้ก็จะชี้ปลายไปเรื่อยๆเลยนะครับ มืออีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็พยายามให้อยู่ในเส้นที่ผมวางไว้เส้นสีขาว มือของผมนะฮะผมจะไม่ไม่ดันมือออกไปข้างนอกผมจะขึ้นดัน อ พอได้เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมจะหันด้านนี้กลับไปชี้ไอ้ท่อตัวเนี้ย ปลายด้านนี้ชี้ไปแล้ว พอผ่านมือเมื่อไหร่ปุ๊บปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ ตั้งใจชี้ไปด้านนั้น สังเกตไหมครับ นี่เป็นการขึ้น plane swing ที่ที่ เป็นที่ยอมรับกันในสากลเลยนะครับว่าให้ขึ้นแบบนี้ผมจะใช้วิธีเขาเรียกว่าไฟฉาย ให้นักเรียนคิดว่ามันมีไฟฉายสองด้านนี้กับด้านนี้ ไฟฉายด้านแรกชี้ไป ไฟฉายอีกด้านหนึ่งที่มือเราเนี่ยชี้กลับลงมานะครับเพราะฉะนั้นการขึ้น backswing ในช่วงแรกเนี่ย ท่านนักกอล์ฟจะขึ้นได้ค่อนข้าง on plane นะครับ นะ แล้วก็ฝึกอย่างนี้เรื่อยๆครับ แรกๆเนี่ยท่านนักกอล์ฟฝึกแค่ครึ่งวงก่อน เอาให้ได้ เอาให้ ขึ้นมาอย่างนี้ให้ได้ สังเกตไหมฮะ แล้วท่านนักกอล์ฟจะเป็นคนที่มี plane swing ที่สวยแล้วก็ขึ้นได้ดี ในท้ายที่สุดถ้าเกิดว่าท่านนักกอล์ฟขึ้นสูงขึ้น เห็นไหมฮะว่ามันจะเป็น plane ที่ขึ้นพอดี ในช่วงที่ลงเนี่ยมันก็จะลง ตัวท่านนักกอล์ฟก็จะเอามือเนี่ยฮะ ยังชี้เส้นนี้อยู่เดิมนะฮะ ชี้เหมือนเดิม ชี้ไปเรื่อยๆครับ อ่าสรุปเส้นนี้เป็นเส้นที่สำคัญมากเลย ถ้าเกิดว่าตัวท่านนักกอล์ฟเองมีมีท่อที่มีไฟฉายสองด้านอยู่ในมือ ด้านหนึ่งชี้ตามเส้นไปเรื่อยๆ อีกด้านหนึ่งชี้กลับมา พอตอนลงท่านนักกอล์ฟชี้ลงมา แล้วท่านนักกอล์ฟก็เปลี่ยนตรงนี้กลับเข้าไป เห็นไหมฮะ ท่านนักกอล์ฟ on plane ดีมาก ฝึกที่บ้านนะฮะ ฝึกที่บ้าน ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยนะฮะ plane swing ของท่านนักกอล์ฟจะจะเป็น plane ที่มาตรฐานสากล แล้วผลงานเนี่ยมันจะตามท่านนักกอล์ฟมา มันจะตีดีขึ้นมาเลย เพราะว่าเพราะว่าวงสวิงที่ดีคือวงสวิงที่สวิงไปแล้วเนี่ยไม้เนี่ยมันสวิงผ่านลูกกอล์ฟไปในแนวที่ดี ถ้าเกิดว่าตัวท่านนักกอล์ฟมีสวิงที่ที่แปลกๆ ไม้ขึ้นไปหักไปหักมา เดี๋ยวลงมาท่านนักกอล์ฟก็ไม่รู้จะลงยังไง นะครับ ตีครั้งนี้ได้แต่ครั้งหน้าก็ไม่ได้ละนะครับ อ่าลองลองฝึกวิธีแบบนี้นะครับนะ อ่ะสรุปนะครับ ปลายขึ้น ปลายอีกด้านหนึ่งลง เอาครึ่งวงก่อน แล้วปลายด้านด้านด้านนี้ชี้ลง เสร็จแล้วปล่อยอีกด้านหนึ่งชี้ลงตามนะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบฝึกที่จะสร้างแนวสวิง นะฮะเป็น plane swing ที่ดีให้กับท่านนักกอล์ฟได้ ลองฝึกที่บ้านดูนะครับ สวัสดีครับ